เจ็บซี่โครงอะ
ไม่ใช่แต่ถ้าเสียงอย่างเงี้ยต้องร้องไอ้นี่วันคอนเสิร์ตอะเสียดาย คิดไม่ทันไม่งั้นแกะมาแล้วเพลงไอ้เนี่ย
จริงๆนะ
เพลง ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้อง
จริงๆมึงน่าร้อง
สุราษฎร์มีชมจันทร์ชมจันทร์คืออะไร
เฮ้ยเหมือนเลยนะเมื่อกี้อะ มึงลองดิแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยได้
แตงโมลูกโตโตรสว่า
เออรับประทานจะโดนจะใจ แต่เมื่อรู้จะลาพระป่า
เป็นคนพ่อแม่พี่น้องหลายๆมาให้กำลังใจน้องจิน
อิสระภูมิใจ
ไม่ได้ คือจริงๆอะไข้ลดลงแล้วแต่ว่าเสียงยังไม่ค่อยกลับ
เตางอยมาร้องไง เตางอยมาร้องไง
สาวต้องไว้หรอ
ไหนลองเลย เออทำไมไม่ลองเพลงนี้มาเมื่อวานอ่ะ
สาวต้องงอยหรอคอยอายต้องงอยหรอคอยอายเต้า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 
เออเออน่าจะร้องเพลงนี้
เหรอเต้างอย
เออ นะ
เต้างอย
กูเครียดเลย
เต้างอย
ไม่รู้แล้วกูติดใครกูติดนี้แหละ
นี่ ที่ขำคือตอนแรกอะ plan อะคือจะร้องเพลงคาถาขุนแผน
เฮ้ย
คืนแรกใหม่
แต่มึงร้องเพลงนี้ก็ได้นะของลำไยอ่ะ
ไม่ใช่คืนแรกอะที่ plan ไว้คือจะร้องเพลงหนาวแสงนีออน แล้วคืนที่สองอะ จะร้องคาถาขุนแผน
แต่มึงบอกกูมึงจะร้องพี่พี่คนเดิม
แต่ว่า แต่ว่าเสียงมันไม่ได้ลองแล้วก็ร้องว่า หนาวแสงนีออนแล้วไงนะตอนกลางอะ อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ
อยู่บ้านเรา
ไฟหาย ข้างกองไฟ
ข้างกองไฟ ข้างกองไฟ
แล้วก็แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ คาถาขุนแผน ร้องไงนะตอนกลาง ลืม โอมสิทธิเท้า
จริงๆนะกูอ่ะกูร้องข้างล่างให้มึงได้นะไหนลองลิปซิงมันจะเหมือนไหม โอมหนึ่งสองโอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้ลูกมีแต่คนรักคุณเบส
มึงไปซ้อมก่อน มึงไปซ้อมก่อน โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสี
ให้ลูกมีคน
ให้ลูกมีคนรักคนเม
แม่
ตตา
ไอ้ไรให้ได้ละอ่ะใหม่
ตาหาย
อ่ะลองแล้วลองแบบตั้งใจนะหนึ่งสองสาม โอมสิทธิเท้าฟื้นจรัญสีให้ลูกมีแต่คนรักคุณ
พัก พัก ขอ ซี เอฟ ป้าแดง เออมันมีคนใน TikTok บอกว่าเห็นไหมแบบว่า อยากเจอป้าแดงเอออยู่ใกล้อยู่หน้าเวทีใกล้ป้าแดงแต่ว่าฉันกลัวเขาไม่รู้ทำไมฉันไม่กล้าคุยแต่จะบอกว่าถ้าเจอนางคุยกับนางได้เลยนางเป็นคนตลกมาก
แต่ล่าสุดเมื่อวานคือไบเกนทุกคนทักกูหมดเลย
นะ
คือแบบฮะโอเคไม่ไหว ยิ้ม
เดี๋ยวความโถกมา
เออ แต่ไม่ร้องถกอ่ะนะรอบเนี้ย โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
แล้ววันนั้นทำไมมึงร้องมาเป็นความโถกวะ
มันเพลินเมื่อเช้าก็บอกว่าทุกคนร้องอะไรนะ อะไรนะจานจะอันจะอันเต็ม
ทำไม
story
อะไรนะ
เจ้าเดาลืม
เพลงอะไร
ไอ จี story ไอ จี เช้า
อะไร อะไร
เวลาบอกว่าอัดเสียงให้แฟนคลับเลยด้อมบอกว่าทำไมทุกคนแบบว่าแชร์ไอ้นี่มาเยอะจังอะไรวะจ้างมันเตอร์จ้างมันเตอร์เต็ม
อะไร
story ไอจีกูเลย
อ๋อ คนเมื่อไหร่
story ไอ จี
คนเมื่อไหร่ดิ เสียงนี้ limited
จริง
ตำนานใคร
ฮะ
ใคร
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 แต่ตอนนี้ร้องไม่ได้แล้วนะ
มันไม่ขำแล้วไงทุกคนมันไม่เท่า
จำไม่ได้เออ
origi ตอนนั้นแล้วตอนนี้ให้เรากลับไปร้องมันก็ไม่ขำแล้วอ่ะเพราะเราชินแล้วไงเรารู้ว่ามันจะตลกลองไหม
อืม อืม
เดี๋ยวถ้าเรารู้ว่ามันจะตลกเราจะไม่ขำ
ไม่ขำแล้วจริงๆ อะไร
ใคร
ใครจะ
เห็นปะ
อยากเป็นคนไม่ดี พี่ทำไมกูร้องแล้วดูเครียดอ่ะ
กูไม่ชอบกูไม่ชอบไหมที่จมูกมึงอะ
เฮ้ย ไม่ได้นะพูดถึงสองใจอะซื้อกูจะขายมาอีกตั้งสามร้อยนะ เสื้อ ไม่เป็นไรไว้ก่อน
ทุกคนอย่าลืมนะ meeting อ่ะไปซื้อบัตรได้นะที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะยังเหลือภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือทักไปที่เพจ Miss Grand ทัก direct ไปเลยทักแชทไปเลยแล้วก็บอกว่าขอซื้อบัตร meeting จะได้มาเจอพี่ฟ้าแล้วก็ท็อปสิบแถมยังได้โพส